สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 ครับผมเนาะ สำหรับวันนี้น้องก็จะมาในสายหลวงพ่อไฉนเนาะครับผมเนาะก็จะอาจจะเป็นสายหลักน้องเนาะครับผมเนาะ ก็จะมี อันนี้น้องก็ไม่ได้เอามานาน ก็จะเป็นหยินหยางเนาะครับผมเนาะ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ ก็จะเป็นหลัก พันอยู่นิดๆเนาะครับผมเนาะก็พันไม่สูงเนาะครับผมเนาะก็ลองทักเข้ามาได้อันดับแรกน้องก็กราบขอบคุณทุกท่านเนาะครับผมเนาะพี่ๆทุกท่านที่ ติดตามกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้น้องเนาะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณก็เทียบเท่าสปอนเซอร์ ผมทุกท่านเนาะครับผมเนาะแล้วก็ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะครับผมก็กราบขอบคุณเนาะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านเนาะครับผมเนาะที่ส่งกันเข้ามาครับผมแล้วก็ กราบขอบคุณเสี่ยนุเนาะ พี่นุพี่เก๋เนาะที่เป็น support ให้น้องส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็น้องก็กราบขอบพระคุณ แล้วก็ ลูกค้าใหม่เนาะที่ท่านใดที่เข้ามา รับชมเนาะถ้าอยากเช่าบูชากับผมก็ add ไลน์กันเข้ามาเนาะครับผมเนาะบางสิ่งบางอย่างน้องได้มาถูกน้องก็ขายถูกเนาะบางสิ่งบางอย่างน้องได้มาแพงน้องก็ขายแพงเนาะน้องก็บวกพยายามบวกบางมากที่สุดเนาะเพื่อที่ พี่ๆทุกคน จะได้รับพระไปแล้วเป็นพระแท้ไม่ต้องกลัวเรื่องพระแท้ครับผมเนาะถ้าพระปลอมนี่น้องก็จะบอกตรงๆเลยเนาะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าน้องไม่มั่นใจน้องก็บอกตรงๆเลยเนาะแต่ว่าถ้าไหนน้องมั่นใจไม่ต้องกลัวครับผมเนาะในสายหลวงพ่อไฉนนี่น้องการันตีได้เนาะเพราะว่า เครื่องตัดเครื่องทำเครื่องปั๊มพระนี่ เขาเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะ <laughs> มันก็เลยดูง่ายนะครับผมเนาะอันนี้เบอร์โทรติดต่อน้องนะครับผมเนาะถ้าบางทีบางเวลาโทรมาไม่ได้รับสายน้องก็กราบขออภัยเนาะครับผมเนาะก็ลองติดต่อมาในเวลาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็เลขบัญชีน้องเนาะสำหรับใครที่โทรมาเล่นเฟซไอเล่นไลน์ไม่เก่งเนาะครับผมเนาะก็โทรมาก็เช็คดีๆจดดีๆเนาะครับผมเนาะอันนี้ชื่อนามสกุลเนาะต้องโอนเข้าชื่อนามสกุลนี้บัญชีนี้เนาะครับผมเนาะบัญชีอื่นห้ามโอนเนาะครับผมเนาะช่วงนี้ผม มีบัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีเลทเข้ามาใหม่2อันฝากขายเนาะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อเงินเดี๋ยวรอติดตามเนาะเดี๋ยวน้องจะเอาทำคลิปเดี๋ยวรอติดตามอันนี้น้องก็เข้ามาใหม่เนาะอันนี้ก็หลักร้อยอันนี้2องค์นี้หลักพันเนาะแต่น้องจะเอามาให้ นำเสนออันดับแรกน้องก็บอกนี่ก่อนนี่เห็นไหม อันนี้รอยจานหลวงปู่มหาศิลาเนาะครับผมเนาะอันนี้ไม่เปิดนะ <laughs> อันนี้ หลวงปู่ท่านจานให้เห็นไหมเวลาท่านจานท่านจะ จานยันของท่านปุ๊บก็เขียน รวยล้านล้านนะครับผมเนาะอันนี้หลวงปู่นี่เห็นไหมอันนี้เขียนรวยล้านล้าน ครับผมก็ลายแบงค์นะครับผมเนาะ อันนี้น้องไม่เปิดนะครับผมเนาะนี่อันนี้หลวงปู่ท่านจานให้เนาะแล้วก็เป็นเลข ครับผมเนาะก็ อันนี้เอามาให้ชมกัน มัน มีคนเข้ามาถามเข้ามาทักมาถามเนาะว่า หลวงปู่ท่านทำไม จานไม่เหมือนกันหรืออะไรยังไงเนาะก็อันนี้ก็เป็น จากมือหลวงปู่เนาะหลวงปู่ท่านจานให้เนาะตอนน้องเข้าไปกราบไหว้ ก็ท่านจะเขียนส่วนมากให้เขียนยันปุ๊บท่านจะเขียนล้านล้านให้เลยรวยล้านล้านให้เลยครับส่วนมากเนาะเพราะว่าถ้ารวยล้านเดียวหลวงปู่ว่ามันไม่พอเนาะมันต้องรวยล้านล้านเนาะถึงจะสร้างวัดสร้างวาถึงจะ ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากได้เนาะครับผมเนาะหลวงปู่ก็เลย กล่าวไว้ <laughs> ก็อันนี้สำหรับเหรียญนี้เนาะอันนี้ก็ รอออเดอร์มาเนาะก็มีลูกค้าท่านหนึ่งสั่งมาเนาะเดี๋ยวน้องก็จะลองติดต่อไปนะครับผมเนาะ ก็นี้ก็หลักร้อยเนาะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองทักมาติดต่อมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับผมเนาะว่า ราคาอะไรยังไง อะไรยังไงแบบไหนนะครับผมเนาะ สำหรับเหรียญ พยัคฆ์เจ้าสัว นี่ครับก็มีประสบการณ์หนังเหนียวโชคลาภค้าขายก็มีครับผมเนาะบางคนขายกาแฟไปเปิดร้านใหม่ๆเนาะ ก็ไม่มีลูกค้าพอเอาเหรียญนี้ไปบูชาห้อยคอก็ มีครับผมเนาะก็ประสบการณ์เยอะตอนปีใหม่ก็รถคว่ำรถล้มเนาะรถตู้พลิกคว่ำอะไรเงี้ยเนาะก็บาดเจ็บกัน ทั้งหมดรถตู้เนาะแต่มีคนห้อยคนเดียวเนาะ อันนี้ก็เลขโค้ดเนาะครับนี่เลขโค้ดเลขยันลืมเปิดไฟตัวละ นี่ครับเลขโค้ดเลขยัน นี่ สำหรับใครไม่ต้องกลัวครับเรื่องของ ปลอมเนาะยังไม่คือของผมยังถ้าผมได้ของปลอมมาผมจะเอามาให้ชมดูอีกทีนึงนะครับผมเนาะน้องก็มีเหรียญปลอมเนาะแต่เป็นเสือตัวที่5เนาะเคยเอาลงคลิปไปแล้วลองย้อนไปดูเนาะว่าของปลอมเป็นยังไงถ้าใครไม่รู้เนาะ นี่ครับเนาะถ้าไม่มี พูดตรงๆว่าถ้าไม่มีเส้นนี่ครับเส้นสายฝนเนาะอันนี้ก็อาจจะไม่ชัดถ้าไม่มีโค้ดแบบนี้เนาะอันนี้โค้ดตอกเนาะอันนี้อาจจะมีโค้ดแต่ตัวเลขเนี่ยเสือนินจามันมีของปลอมมาแล้วเนาะ ก็ตัวเลข ถ้าไม่มีตัวเลขก็ ตัดไปเลยว่าปลอมนะครับผมเนาะของหลวงพ่อไฉนจะมีตัวเลขหมดบางอันก็ลืมใส่ตัวเลขก็มีเนาะเหมือนห้าพยัคฆ์แต่ว่าก็ของแท้ก็มีเนาะ มาเช็คได้ครับผมเช็คกับผมได้เนาะ ผมการันตีให้เนาะเรื่องแท้เรื่องเก๊ อันนี้ก็เป็นหยินหยางนะครับผมเนาะเสือ2ตัวเสือตัวที่7ปราบไพลีกับกำลับป่าเนาะปราบไพลีเนี่ยก็คือปราบ ไปไหนก็คือ อันนี้ก็สภาพ กรอบนี่สภาพใช้เนาะแต่เหรียญนี่สวยแจ่มครับผมยังไม่มีการสึก มันคือวัตถุ นี่ครับเนาะอันนี้ลายเซ็นหลวงพ่อโค้ดลายเซ็นนี่ครับเนื้อเปิดเนาะอันนี้เส้นสายฝนนี่ตัวเลข เลขโค้ดเลข number นะครับผมเนาะ นี่ครับสวยๆยังไม่ใช่ว่าสีมันจะสึกนะครับสีรมดำแล้วก็ไอ้มันจะเป็นแบบนี้เฉยๆเนาะบางเหรียญก็ไม่เป็นบางเหรียญก็เป็นเนาะไม่ใช่ว่าเหรียญสึกนะครับเหรียญนี่เต็มร้อยเลยครับเนาะเหรียญเต็มร้อย เขาใส่กรอบคือกรอบนี้เขาเอาใช้งานไปแล้วเนาะเอาห้อยคอขึ้นคอแล้วเนาะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้เขาก็มาฝากขาย ก็ลองสอบถามราคาเข้ามาครับผมถ้าใครอยากได้เนาะครับผมเนาะ ก็ราคานี้ก็ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำเนาะครับ เนาะกำลับป่ากับ ปรับไพลีเป็นหยินหยางเนาะหลวงพ่อท่าน ได้อันนี้คือเอาเสือสองตัวเนี่ยเอาใส่ได้เพราะว่าหลวงพ่อเขาเรียกว่าอะไรท่านดูในยานดูใน กับปูกับอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะถึงเอามาใส่ด้วยกันเนาะจับใส่คู่กัน แล้วก็จะเป็นคูณ2นะครับผมเนาะ คูณ2เรื่อง มหาอำนาจเรื่องเมตตาเนาะหยินหยางปรับคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรถ้าคนจีนเขาก็ปรับธาตุปรับดวง ค้ำดวงค้ำอะไรก็ได้นะครับผมเนาะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ก็มีครับมียิงไม่ออกประสบการณ์ก็ยิงไม่ออกก็มียิงปืนแตกก็มีครับผมเนาะสำหรับเหรียญนี้ข้างหลังจะเป็นเหรียญหนุนดวงเรื่องทรัพย์เนาะเก็บตังค์ไม่อยู่ อันนู้นอันนี้เนาะครับผมเนาะนี่ครับแมงมุมดักทรัพย์เนาะก็จะเป็นสูตรตำราโบราณเหมือนที่ หลวงพ่อท่านได้ร่ำเรียนมาเนาะเป็นน่าจะเป็นสายวิชาทางด้านของหลวงปู่สุข นะครับผมเนาะสำหรับยันตัวนี้อันนี้น้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ครับเนาะจะเป็นตัวอักขระตัวยัน สวยๆครับผมเนาะ นี่ครับตัวหนังสือคมๆก็มีปลอมแล้วมีปลอมเหมือนกัน มีปลอมเหมือนกันแต่ของน้องนี่แท้ไม่ต้องกลัวครับผมเนาะเรื่องแท้เก๊นี่น้องเอามาลงนี่ส่วนมากน้องจะมีแท้หมดครับผมเนาะก็มีบางอย่างที่น้องไม่รู้ก็อาจจะมีเก๊บ้างก็ให้พี่ๆทักมาได้เนาะแต่ว่า หลวงพ่อไฉน สร้างมานี่อันนี้น้องการันตีได้ว่าน้องดูเป็นก็ดูขาดได้เนาะเพราะว่าน้องเคยสัมผัสเคยจับมาอันนี้พยัคฆ์ ราชาถันเนาะครับผมเนาะ อันนี้น่าจะเป็นพยัคฆ์ราชาถันเลยเนาะน้องเคยไปสอบถามน้องกำลังหาข้อมูลอยู่มันมีข้อมูลอยู่แต่น้องจำไม่ได้นะครับผมเนาะทำไมต้องเป็นหัวแบบนี้ทำไมต้องเป็นสวม ชฎาเนาะมันจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับผมเนาะสำหรับพยัคฆ์ตัวนี้ แล้วก็ยันนี่ครับยันเพื่อล้างอาถรรพ์ยันค้ำดวงยันหนุนดวง ยันเมตตายัน คงกระพันนี่ครับครบสูตรครับผมเนาะนี่ครับบางยันมันเหมือนกันก็คือว่า บางยันเหมือนกันก็แสดงว่านี่ครับเหมือนยันตัวนี้เห็นไหมทำไมมันต้องซ้ำกัน นี่ครับลองนับดูดีๆครับผมเนาะมันจะครบนี่ครับครบ5ครบ5ครบ7เนาะ บางทีเห็นไหม ครบ5ครบ7ก็คือเวลา เราสวดเราท่องคาถาอะไรเงี้ยครับผมมันก็จะเป็น ประมาณที่ว่า เหรียญเดียวนะ ถือว่าสวด <laughs> อัดได้เลยเนาะครับผมเนาะนี่ครับเนาะอันนี้เรียกยันเกาะเพชรยัน ป้องกันตัวยันอะไรต่างๆเนาะอันนี้น้องก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะ เป็นยันหลายๆอย่างครับผมนี่ครับยันครบสูตรคือ บางคนสอบถามมาว่าทำไมไม่ใส่ ตัวเลขนะครับทำไมมีแต่โค้ด นี่ครับมันจะมีโค้ดแยกนะครับผมอันนี้จะเป็น อันนี้นี่โค้ดอยู่ข้างล่างคือทองแดง มันจะมีปลอกลูกปืน เอ้า ปลอกลูกปืนโอ้แสดงว่าปลอกลูกปืนไปแล้วครับผมเนาะอันนี้ก็ทองแดงครับผมเนาะปลอกลูกปืนจะอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนประมาณนี้ นะครับผมเนาะประมาณที่โล่งๆ เขาจะพยายามไม่ตอกให้ ให้โดนตัวยันให้โดนตัวเสือนะครับ เพราะว่า ยันพวกเนี้ยเขาจะได้ไปเวลาทำน้ำมนต์หรือทำอะไรเนี่ยมันจะได้ยันจะได้ไม่ขาดเนาะ นี่ครับมันก็เลยแก้อาถรรพ์แก้ สิ่งเลวร้ายใครผีเข้าอะไรเงี้ยครับผมก็ใช้ได้ครับผมเนาะเรื่องผีเข้าปกปักรักษาทำน้ำหมกน้ำมนต์ทำเปิดร้านค้าเนาะขึ้นบ้านใหม่เนาะก็แช่ในน้ำแช่ในขันหรือเอา แช่ในขันตลอดเลยก็ได้นะครับผมแช่ในขันทำน้ำมนต์ตลอดเอาไว้แล้วก็ถึงเวลาวันพระวันศีลหรือว่าเอาอาบไว้อาบทุกวันก็ได้เราตักมาใส่อ่างแบ่งมาใส่อ่าง น้ำเนาะใช้ล้างหน้า ใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้อาบ ทุกวันก็ได้นะครับผมเนาะก็ล้างอาถรรพ์ล้างสิ่งไม่ดีไปเนาะก็ถือว่า เสริมดวงเนาะเอาสิ่งดีๆเราเข้ามาเนาะ สำหรับเหรียญนี้เนาะ9อธิบดีนาคราช ครับก็จะเป็นเหรียญนี้ครับอันนี้สวยๆอันนี้น้องใส่กรอบเนาะก็ยังไม่ได้ขัดเนาะก็ใช้งานเลยนะครับกรอบ <laughs> ยังคมๆอยู่เลยเนาะครับผมเนาะยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้แต่งเลยรีบจัดพอดีรีบออกงาน นะครับสำหรับเหรียญตัวนี้เนาะอันนี้เป็นทองทอง ครับผม นี่ครับแดงๆทองทองสวยๆครับผม อันนี้น้องไม่ขายอันนี้น้องใส่เองเนาะครับผมเนาะอันนี้มาให้ชมเนาะสำหรับเหรียญแต่ละเหรียญนี่ครับแดงๆชมพูชมพู ครับเป็นออกทองทองครับผมเนาะ อันนี้ตัวเลข นี่ครับ นี่ครับสวยๆสำหรับเหรียญนี้ น้องเอามาให้ชม นี่ครับตัวเลขเลขโค้ดเลขยัน188อันนี้น้องก็ได้มาสูงเนาะครับผมเนาะ ก็ มันมีต้อง8อยู่แต่ราคามันก็สูง น้องเอาไม่ทัน ปิดไม่ทันก็เลยได้อันตัวนี้มาก็ดีเหมือนกันครับผมสำหรับเลขตัวนี้เนาะก็จะมีพญานาค2ตัวเนาะ นี่ครับ นาคเกี่ยวนาคเกี่ยวเตี๋ย ข้างหลังนี่ครับรายละเอียดสวยๆสำหรับหนังสือ ที่ใครอยากได้ หนังสือที่ใครอยากได้เนาะครับผมเนาะที่พี่ๆคนไหนอยากได้หนังสือ เดี๋ยวน้อง จะ ถ่ายเอกสารพอดีเมื่อวาน ได้ไป เมื่อวานวันที่3เนาะ 3/4/65เนาะครับผมเนาะผมได้ไป ขออนุญาตหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อว่าดีดีดีทำไปเลยทำไปเถอะลูก ถ่ายไปเลยไม่เป็นไรพ่อไม่ว่าเนาะผมก็ได้ไปขอแล้วอันนี้จะเป็นรูปสมัยถ้าเอา ผิดหน้า <laughs> หน้านี้ <laughs> อันนี้รูปสมัยท่านอยู่โคราชเนี่ยท่านบอกนะครับผมรูปนี้ ก็เลยบอกมันเป็นของเก่ามันเป็นในหนังสือที่เขาทำกันอันนี้ก็จะมีตาวัดแต่อันนี้เขาถ่ายเอกสารมาให้ผมอีกทีนึงคือเขาขอหลวงพ่อแล้วเนาะอันนี้ผมก็จะถ่ายเอกสารให้พี่ๆ ไปบูชาไปศึกษาไปอ่านประวัติเนาะข้างในก็จะมีประวัติตะกรุดเก่าอะไรเก่าก็มีครับผมเนาะก็จะมี นี่ครับแบบเหรียญรุ่นแรกนะครับก็จะเป็น ประวัติเก่า นี่ครับเนาะเป็นประวัติการเดินธุดงค์นี่ครับ นี่ครับ เดินธุดงค์อยู่ใน เรียนวิชานี่ครับผมเรียนวิชามาจากใครจากอันไหนสายไหนครับการเดินธุดงค์นี่ครับ การอุปสมบทนะครับผมเนาะก็เป็นประวัติท่านอยู่ในนี้เนาะถ้าใคร ศึกษาใครอยาก ไอ้นี่เนาะครับผมเนาะ สำหรับ วัน เกิดหลวงพ่อเดี๋ยวน้อง <laughs> ก็ลืมเนาะครับผมนะนี่ครับได้พบหลวงปู่คำคะนิงนะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะอันนี้ก็ท่านก็เป็นเกจิตเนาะอันนี้ก็สายที่ว่านี่หลวงปู่สุข ก็มาอาจารย์ย่ามแดงครับอาจารย์มานิต หลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งครับผมอันนี้ก็เกจิสุดยอดเหมือนกันครับผมสายเมตตาเนาะครับผมเนาะ นี่ครับอาจารย์มานิตนะครับ นี่ครับอันนี้ก็อาจารย์มานิตก็ อันนี้น้องก็ไม่ค่อยรู้จักเนาะอันนี้น้องยังไม่ได้ยินชื่อเสียงเดี๋ยวน้องต้องหาประวัติ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อนี่ครับสืบสายมาเนาะครับผมเนาะบางทีบางคนถามว่าหลวงพ่อทันหลวงปู่เหรอเนี่ยมันไม่ใช่นะครับต้องคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือครูบาอาจารย์ท่านร่ำเรียนสอนต่อๆกันมานะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะ อันนี้ก็เป็นคำสอนคำอะไรของหลวง พ่อต่างๆนะครับผมเนาะ ก็ เรื่องวันเกิดของหลวงพ่อนี่เดี๋ยว น้องกำลังหาอยู่น่าจะมีอันนี้แผนที่ในจังหวัดขอนแก่นเนาะที่ อันนี้ก็จะเป็น อันเก่านี่ครับอันนี้ก็ไปแพงแล้วครับเนี่ยยันตัวนี้มีคนมาโชว์อยู่ก็แพงเหมือนกัน นะครับผมเนาะ นี่ครับสำหรับหนังสือเดี๋ยวน้อง ไปทำถ่ายเอกสาร คือน้องจะเอาเงินส่วนเนี้ย จะไปถวายหลวงพ่อนะครับผมเนาะ น้องก็จะทำมาประมาณ5เล่มก่อนเนาะถ้าใครสนใจ ทักมาเนาะครับจองมาก็ได้นะครับผมเนาะ จองมาก็ได้นะครับผมสำหรับหนังสือ จองมาก็ได้ สำหรับหนังสือเล่มนี้น้องจะทำไปถ่ายเอกสารคือน้องจะขอแค่ต้นทุนกับค่าขนส่งคืนแค่นั้นที่เหลือน้องจะบวกกำไรเล่มละ100เนาะครับผมเนาะก็เอาเงิน100 บาทนะไปถวายหลวงพ่อครับผมเนาะ เอาไปถวายหลวงพ่อก็ถ้า5เล่มก็ตีไปประมาณ500 บาทเนาะครับผมเนาะก็ถ้ามีใครสนใจเยอะๆน้องก็จะทำมาอีกเรื่อยๆเพราะขออนุญาตหลวงพ่อแล้วนะครับผมเนาะก็อาจจะทำตีไปว่าทำไม่จำกัดแต่ว่าจะทำเป็นรอบละ5เล่ม5เล่มเนาะหรือถ้ามีคนสั่งมากกว่านั้นน้องก็จะทำมากกว่านั้นเนาะครับผมเนาะก็แบ่งปันความรู้ความถ้าใคร อยากได้ไปอ่านประวัติเนาะครับผมเนาะของหลวงพ่ออย่างเงี้ย ก็ได้ครับผมเนาะน้องจะ ทำให้เนาะก็ราคาก็เล่มนึงก็อาจจะไม่กี่ร้อยนั่งมั้งผมก็ไม่แน่ใจเนาะก็ไม่แพงนะครับแล้วก็บวก100ก็ถวายหลวงพ่อไปเนาะเพื่อเป็นการ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ลบหลู่ไม่อะไรหลวงพ่อเนาะครับผมเนาะ <laughs> 100ก็กำไรก็ให้หลวงพ่อนะครับผมเนาะก็สำหรับต้นทุนนี่ผมจะเอาเนาะสำหรับ การทำนี่ก็ไม่แพงครับผมเนาะ ก็น่าจะไม่แพงครับผมไม่เกิน 300-400 หรอกครับเนาะถ้าใครอยากได้ครับผมเอาไปบูชาก็ได้ครับผมบูชาก็ได้เชื่อผมเนาะบูชาก็ได้เนาะอันนี้ผมก็บูชาอยู่ ครับผมบางคนมีแต่หนังสือเล่มเดียวนะครับเหรียญเขาบอกว่าเขาสู้ไม่ถึง อันนี้ผมได้มาก็300ครับผม 300-400 เนาะ ได้มาก็ 300-400 เนาะต่อเขามาเขาก็ถ่ายเอกสารมาให้ผม ก็นี่ครับเขาก็เอาอันเนี้ยไปทำ ไปบูชาเนาะครับผมเนาะก็แคล้วคลาดปลอดภัยก็มีเนาะเอาไปเดินทางติดตัวติดรถอะไรเงี้ยรถคว่ำก็ไม่เป็นไรครับผมเนาะ ก็ มีคนเคยประสบการณ์ มาอยู่และเล่าให้ฟังอยู่เนาะมีหนังสือเล่มเดียวก็ได้ก็เลย มีคนถ่ายเอกสารแบ่งมาเนาะครับผมเนาะน้องก็เลยเอามาไว้เป็นประวัติไว้อ่านไว้ศึกษาอีกส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะ สำหรับอันนี้ก็เกือบ20 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเบื่อกันก่อนเนาะอันนี้น้องก็ถ้าใครสนใจอยากเช่าบูชาก็ติดต่อมาครับผมเนาะตามที่น้องให้ไปข้างต้นอันนี้น้องก็ กราบขอบคุณทุกท่านเนาะที่รับชมและติดตามน้องนะครับกราบขอบคุณครับ